ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการติดตั้งโมดูลนะครับ การติดตั้งโมดูลนะครับ เริ่มจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์ zip นะครับ ที่ชื่อว่า slideshow ck นะครับ ทีนี้พอเราโดดดาวน์โหลดไฟล์ที่ชื่อว่า slideshow ck เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการติดตั้งนะครับ การติดตั้งก็คือให้เข้าสู่ระบบในส่วนหน้าล็อกอินที่เป็นในส่วนของอของเว็บไซต์นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้ายังไม่ปรากฏหน้านี้นะครับ ให้คลิกตรงเมนู shortcut นะครับ ซึ่งอยู่บนสุดและซ้ายสุดบนนี้นะครับเนี่ยนะจากนั้นก็เลือกคำว่าติดตั้งส่วนเสริมนะครับคลิกปุ่มสีเขียวครับ หรือทำการเลือกไฟล์นะครับนะครับ ก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้นะครับ ไฟล์ก็จะชื่อว่านี่นะฮะ slideshow ck นะครับ Lite นะครับ สองจุดศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ไฟล์ตัวนี้ที่ดาวน์โหลดมานะครับ จะเป็นไฟล์ zip เราไม่ต้องทำการแตกไฟล์นะครับ ให้ใช้ทั้งในรูปแบบของไฟล์ zip ได้เลยนะครับ ก็คลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วกด Open นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ข้อความก็จะปรากฏขึ้นมานะครับว่าติดตั้ง Component เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จากนั้นก็ไปที่ส่วนเสริมนะครับ โมดูลนะครับ ส่วนเสริมแล้วก็โมดูลนะครับ สิ่งที่ปรากฏมานะครับในบรรทัดแรกเลยก็คือชื่อ Slideshow ck นะครับ มีตัวดาวสีแดงปรากฏขึ้นมานะครับ อันดับแรกให้ทำการคลิกตรงตัวดาวสีแดงที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ครับให้ทำการคลิกนะครับ จากนั้นก็ทำการคลิกที่ตัว Slideshow ck นะครับ ให้คลิกเลยนะครับ ตัว Slideshow ck นะครับ ชื่อหัวเรื่องเนี่ยนะครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ตอนนี้ผมผมจะลงรูปนะครับ ที่เป็นตัวจักรยานที่ชื่อว่า Java นะครับ ซึ่ง Slideshow ตัวนี้จะให้โชว์เฉพาะยี่ห้อจักรยานจากยี่ห้อ Java ผมก็จะพิมพ์ว่า Slideshow Java แบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูแท็บถัดมาครับ โมดูลคำอธิบายแล้วก็การกำหนดการแสดงที่เมนูนะครับผมเลือกการกำหนดการแสดงที่เมนูนะครับ แท็บที่สามเนี่ยมันเขียนว่าไม่แสดงนะครับ ให้เราเลือกเป็นคำว่าทุกหน้า แบบนี้นะครับ แล้วก็กลับมาคลิกโมดูลในแท็บที่หนึ่งต่อนะครับ เลือกคำว่าซ่อนด้านขวามือที่เป็นในส่วนที่ชื่อว่าแสดงชื่อนะครับคำว่าซ่อนนะครับตำแหน่งนะครับตำแหน่งให้เลื่อนลงมานะครับ จนเจอคำว่า ดี ดี movie แปดสาม นะครับ แล้วก็หาคำว่า top banner หนึ่ง นะครับ ผมใช้อยู่ในตำแหน่ง top banner หนึ่ง แบบนี้ ทีนี้การใส่ภาพนะครับ การใส่ภาพเนี่ยตอนนี้ภาพมันจะยังไม่มานะครับ เราลองกดบันทึกดูนะครับ กดบันทึกสีเขียวนะครับ บนซ้าย แล้วก็ preview ดูนะครับนะครับ ที่สิ่งที่ปรากฏมาคือว่า เป็นรูปภาพตัวอย่างนะครับ เป็นรูปภาพตัวอย่าง เราก็จะไปแก้ไขเป็นภาพของเรานะครับ ให้คลิกตรงคำว่า source คลิกคำว่า source นะครับ ภาพแรกก็จะปรากฏเห็นเป็นตัวอย่างว่าเป็นภาพสะพานนะครับ การจะแก้ไขรูปนะครับ ก็มากดที่ตัวดินสอเนี่ยครับ select and image ตัวนี้นะครับที่ที่ที่มีอยู่แล้วโฟลเดอร์ทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราได้สร้างไว้อย่างเช่น Java นะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกรูปภาพใน Java ผมก็คลิกโฟลเดอร์ Java ตรงนี้ ผมเลือกรูป Java นะครับตรงนาฬิกาทรายตัวนี้นะครับ ให้ใส่เลขหนึ่งนะครับนะครับ ตัว text นี่ตัว text ตัวนี้ ตัว title เองเนี่ยนะครับ title แปลว่าหัวเรื่องนะครับ เดิมมันเขียนว่า this is a bridge นะฮะเราก็แก้ไขเป็นนะ bike นะครับ bike Java นะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็น bike Java C X นี่นะฮะสมมติยกตัวอย่างนะครับ นี่คือคำอธิบายนะครับ ภาพที่สองจะเปลี่ยนรูปนะครับ ก็มากดที่ตัวดินสอตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกโฟลเดอร์ Java เช่นเดิมนะครับ ผมเลือกจักรยานนะครับอันนี้ ตรงนาฬิกาทรายด้านหลังก็เติมเลขหนึ่งลงไปนะครับ text มันเป็นคำว่า on the road นะครับ on the road นะครับ ผมก็พิมพ์ว่า bike Java นะครับ อันนี้เป็นไบ Java ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ภาพที่สามผมคลิกดินสอครับแก้ไขเช่นกัน คลิก Java เลือกจักรยานที่ต้องการนะครับ นาฬิกาทรายเติมเลขหนึ่งเช่นเดิมนะครับ จากนั้นก็ทำการบันทึกนะครับบนซ้ายนะครับ แล้วทำการพรีวิวดูนะครับ รูปจักรยานก็จะปรากฏมาแล้ว นะครับภาพสไลด์ก็จะเห็นอย่างที่ ที่ปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ การใส่ slideshow ck ครับมันก็จะเป็นอีกโมดูลหนึ่งนะครับที่ ที่เราสามารถโชว์รูปภาพได้ นะครับ การแก้ไขหรือการเปลี่ยนรูปภาพนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับก็ไม่ได้ยาก นะครับ ยังไงลอง ลองเข้ามาทำดูนะครับทุกคนครับขอบคุณครับ